ก็น่าดีใจนะครับได้รับการตอบรับดีมากนะครับแล้วก็เป็นโอกาสดีที่กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ได้ไปสร้างความรับรู้นะครับให้ประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนได้มี ส่วนร่วมในภารกิจของเราและได้รู้จักเราถือเป็นโอกาสดีครับเป็นไปตามความตั้งใจที่อยากให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยหลากหลายนะครับทั้งภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาสังคม นะครับซึ่งเราก็ จะได้ร่วมกันขับเคลื่อนเรื่องสื่อเป็นเรื่องของทุกคนนะครับไม่ใช่เรื่องหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งถ้าเรามีความรับผิดชอบร่วมกันที่จะไม่ต้องการให้มีสื่อร้ายเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนสื่อดีสื่อที่สร้างสรรค์เนี่ยสังคมก็ จะน่าอยู่ขึ้นเยอะเลยครับครับสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่ติดตามกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์อยู่นะครับเวทีการมีส่วนร่วมของประชาชนใน5ภูมิภาคนะครับเวทีถัดไปนะครับเราจะจัดขึ้นที่จังหวัดชลบุรีนะครับในวันที่ 27 พฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับและก็เวทีสุดท้ายนะครับก็เป็นเวทีที่กรุงเทพมหานครในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับท่านสามารถที่จะติดต่อเข้ามาทางช่องทางการสื่อสารของกองทุนนะครับทั้ง เว็บไซต์นะครับทั้ง Facebook นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับของเราก็จะมีให้เข้ามาติดตามเราได้ครับ